ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน Evil Gamer นะครับ อันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ ผมจะมารีวิวเนี่ย ฟิตเน่นะครับ ใช่หรือเปล่าวะ เออ น่าจะใช่มั้งนะครับ มันมีสรรพคุณเหี้ยอะไรบ้างนะครับ โฟกัสไม่ได้ไอ้สัตว์ น้ำอะไรนี่ครับ น้ำผงสมุนไพรกลิ่นเก๊กฮวยตราฟิสเน่นะครับ กลิ่นเก๊กฮวยนะครับ อ๋อ น้ำสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวคงต้อง นี่นะครับ ก็คือส่วนผสมนะครับ แม่งโฟกัสไม่ได้ แม่งซูมได้อย่างเดียวไอ้สัส นะครับ เดี๋ยวผมก็คงต้องขอตัดภาพไปตอนที่ผมชงเสร็จแล้วนะครับ บาย ดูนะครับ นี่นะฮะ ถุงมันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ซองมันจะเป็นแบบ แกะดูนะครับ ซองมันจะเป็น โอ้ย แกะยากเว้ย อยู่มือเดียว ไอ้เหี้ย กูไม่ได้เอากระดาษ ไอ้สัตว์ ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็คงต้อง แป๊บนึงนะครับ เนี่ย ซองมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซองมันจะเป็นซองเล็กๆนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวชงก่อน บ๊ายบาย นะครับ แล้วก็รอแม่งนะครับ แม่งเหมือนแบบน้ำนะฮะ น้ำเหี้ยอะไรไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นอย่างนี้มั้ง กูชงมั่วปะวะ <laughs> นะครับ คนอื่นเขารีวิวอะไร เขารีวิวอะไรกัน แต่กูรีวิวไม่เหมือนชาวบ้านกันนะครับ น้ำเหี้ยอะไรไม่รู้ แม่งโคตรขุ่น แม่งเหมือนน้ำเยี่ยวเลยครับ โอ้โห ไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะฮะ ต้องขอตัดภาพตอนที่มันแบบสีมันเข้มกว่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บปุ๊บ บ๊ายแบะ นะครับ สีก็เริ่มเข้มแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมากินให้ดูนะครับ นะครับ รสชาติมันก็จะมาแบบเหมือนน้ำชาครับ แบบเหมือนน้ำชาเลยครับ ดูสี ดูครับ ดูสีครับ โอ้โห ไอ้สัตว์ เหมือนน้ำเยี่ยวเลยอะ นี่ผมไม่ได้ด่าแบรนด์กันนะครับ แต่สีมันคล้ายๆนะฮะ เนี่ย ผมโฆษณาแม่งเลยฮะ ฟิสเน่ครับ ซื้อมากินกันได้นะฮะ โอ้ย รสชาติก็ค่อนข้างดีนะฮะ โอ้ย เหี้ย แพ้กู เนี่ยฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย จุ๊บๆ ไอ้เหี้ย โคตรขมเลย